สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเปตองนะก็ยังอยู่ที่สนามนครรังสิตเนี่ย ดูลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับรอบที่สามจะตัดเข้ารอบสี่ไม่เล่นแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้จะให้ดูรอบสามนะตัดเข้ารอบสี่ใครชนะเข้ารอบนะครับคู่นี้ ทีมจากภูธรเนี่ยหลุดเข้ามาทีมหนึ่งแข่งโป๊กเลย ลุงกมลนะจากหนองบัวลำพู เจอกับเสี่ยหมี ดูนะครับยังปั้งอ๋อเสี่ยหมีตีจอดแล้วกันเนี่ย รอบที่แล้วไม่จอดสักลูกนะ แมนบอ รอบนี้เริ่มตีจอดปฐมฤกษ์เลยครับ เหมือนจะอยากเข้ารอบ เอาดูลุงกมลจะตีเหมือนกันครับ เห็นแก่ก็ตีเปตองแม่นนะครับเอ้า ถ้าแก่นไม่เคลื่อนก็สลับดอกครับ ถ้าแก่นไม่วิ่งสลับดอกนั่นน่ะ มันโดนแก่นบ่ ขอขอหน้ากล้องฮะตอนนี้ลูกยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ดูนะครับ อืมขวัญตกรอบเหรอตีจอดขนาดนั้นยังตกรอบเหรอ ไม่ต้องอายหรอกน้ำไม่ได้ยิงใส่คนไหนชื่อขวัญก็นึกหาเองนะครับ ขวัญมีหลายขวัญมีห้าขวัญนะครับอาจจะขวัญที่ท่านรู้ให้ขวัญตกรอบครับ มาเป็นผู้ชมแล้วเนี่ย ดูนะครับหนองบัวลำพูส่งเข้าประกวดนะ โอ้พี่เขาก็เข้าดีนี่ อ่าแต่ลูกเมื่อกี้เข้าหลุด ดูเสี่ยหมีตีครับ ดูลูกตีเสี่ยหมีนะครับ ซัด ปั้ง ให้ออกข้างครับ สะบัดมือ น้ำหนักก็ดีสะบัดมือว่าสั่น จะตีใหม่อีกลูกนึงครับ พี่วัดสวัสดีครับ อ่า แก้ตัวใหม่ครับ
ไม่ตกเหรอโอ้โหเจมส์ตีสลับแบบนั้น โอ้โห
ไม่ดูคนติดตามเลยเลยไม่กดไม่ได้ดูเลย
ปัง
เปลี่ยน
เอาแค่ตาย
เฮ้ย ลูกพี่กูเป็นไรเนี่ย เป็นไรเจ๊ โอ้โหแปลกๆ
ตอนนี้เหลือลูกในมือสองต่อสองนะครับแต่ทางเสี่ยหมีได้เปรียบนะพอลูกอยู่ในสนามได้อยู่หนึ่ง ลุงกมลโอ้ลุงกมลก็พลาดนะได้เปรียบสองลูกแล้วครับพี่ยุงเหลือสองในมือ เข้าเปลี่ยนก็โดนตีครับ อ๋อไม่เปลี่ยนอีกต่างหาก ได้หนึ่งแล้ว โอ้ระดับนี้เขาก็เข้าสภาพเหมือนกันเนาะ
ไม้แรกอ่ะ
ไม้แรกไม่สองละ พี่ยงเข้าเจ็บแต้มสองครับ เข้าเจ็บแต้มสามครับ
อืม
เอา
แรงเริ่มมาหน่อยแล้วเมื่อกี้หมดแรง
ไม้ที่สองครับ
ดูครับ
สองน้อยเข้ามาเบียดลูกนี้หลุดเป้าแล้วครับโอ้โห
โอ้ยเข้าดีด้วย เข้าดีด้วย
มือว่างเล่นดีอยู่มือตีว่าเป็นตา คิดแต่
โอ้จักว่าเจ้าของก็เป็นที่น่ะ
ว่าตัวนั้นมันกี่ไรว่าเจ้าของนี่ว่าพื้นมันมีประโยชน์
ดูครับ
ว่าเจ้าของก็เป็นที่นี่
คนนึงเขาเล่นดีเนาะเจ้าของกี่ไรเนาะ
เสียหมีต้องตีครับ
ทีนี้รุดให้เสียลูกสองลูกวิปัญญาเอาแต่เสียหอดสาม
สองตัวครับเจรจา
มาดูเสี่ยหมีจะตีลูกนี้
ครับโดนไม่ลด โดนครับแต่ลูกนี้ลูกเสียหมีออกแต่ลูกของ
โดนครับ แกนเคลื่อนนะ
น้อยลั่นทุ่งไม่ออกครับ
พี่ยงเข้ามา
ต่อมาสวยครับลูกนี้
เปลี่ยน
ไม่ต้องสู้ไม่แล้วครับ พอลูกคุมถือว่าห่างครับลูก
หาน้ำมันหยอดให้เด้อขาเพิ่นยามหมุนดังเอื้อดอาดเอื้อดอาดอยู่ได้ยินบ่
<laughs> ขากล้องป่ะ
ครับขากล้องมันฝืด
อืม
ต้องหาน้ำมันหยอดจังหน่อย
น้อยต้องสู้แล้ว
ยามเพิ่นหมุนหมุนอืดอาดอืดอาดอยู่เสียง
ไอ้จีสองโดนไม่โอ้
โอ้โ
เอ้าเก่งเลย
โหกระแทก
ห
ลูกนี้เก่งว่ะ
ลูก
ลูกนี้สวยอะ
เข้ามาโอ้โหแสบเลยครับ
<laughs> มาแท็กเราเฉย
ถ้าไม่แทกลูกนี้ออกแน่นอนครับ
โอ้สุดยอด
ถอยกลับมาแสบครับลูกนี้เดี๋ยวนี้ต้องตีซ้ำไปที่สองครับ
เสียลูกลูกหนึ่งด้วย
ลูกเก่งมาแล้วลูกเก่ง
แต่มีหัวล้ออากเลยครับ
มีอย่างนี้แล้วไปตองอ่ะ
อืม
โอ้มือวางกลับไปกระแทก กลับมาเปลี่ยนครับ มาดูครับเสียหมีใบที่สองครับ
เสียมีเต็มตีครับลูกนี้
โดนไม่โดนครับมาดูครับโอ้ไม่
โอ้ตรงแดวเลยครับ
เต็มใบ
เหลือ
เต็มเม็ดเลย
ตีไกลดีนะไอ้ลูกนี้ ตีไกลดี
ดูครับน้อยต้องเข้าใหม่ครับ เมื่อกี้แสบเสียหมีไม่ยอมสั่งย้ายด่วนครับ มาดูน้อยครับจะแสบอีกไหม ไปสุดท้ายครับตัวเอง
เป็นไหนกวนชนะนี่
หืม
กวนชนะแล้วเราเป็นกวนชนะ
โอ
โอ้น้อยสู้แล้วครับ
้ยหลุดครับลุง
มันไปไหนกันเนี่ย
วันนี้ผมว่าเหลือสามลูกเลยถ้าเข้าเปลี่ยนลูกเมื่อกี้ได้เปรียบเยอะเลย
ลูกนี้ล้นเลยครับ มันต้องช่วยแล้วไม่ไหวครับน้อยสู้เกินครับ ลูกตรงเปลี่ยนเหลี่ยมครับ ต้องช่วยแล้ว อยากเสียหนึ่งแต้ม มาแล้วถึงไม่ถึงอืมกลับเข้ามาแสบเปลี่ยนอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมีต้องตีให้โดนครับเมื่อกี้โดนครับ ไปสุดท้ายของตัวเองเมื่อกี้ตีลูกหลวงน้อยที่แสบๆเข้าไปใบสุดท้ายของตัวเองมาตีลูกอาจารย์กมลครับ
เสี่ยหมีจะตัดสินใจตีครับลุง
มาเลยครับ ผมดูการตีช่วยกดไลค์กดแชร์ครับมาดูเสียหมีครับใบสุดท้าย
ดูลูกตีลูกนี้
มาแล้วถึงไม่ถึง
โอ้ยตรงตรงตรง
ไม่เหลือครับโอ้โห
ตีตรงแนวเลยครับ
สุดยอดครับ ไม่เยอะลูกครับสามใบครับ
ลุงกมลต้องเข้ามาตัด
เอาไปเปลี่ยนให้ได้ครับหรือจะต้องให้เสียน้อยลงครับ
ถ้าอยากจะตี ตีนี่
จะตีตัดเลยครับ
ตีเพื่อรับหนึ่งครับ
แต่ต้องเข้าก่อนแล้วใบนี้กลับเข้ามาล้นแล้ว
โอ้เข้าไอ้ออก
อย่างนี้แต่ลูกนี้สู้ล้นแล้ว ใบที่สองน่าจะออกอีกครับ
เออ ออก <laughs>
โอ้สู้สองใบล้นหรอกครับ โอกาสเดี๋ยวนี้เก็บแต้มที่สองที่สามเลยครับ
ถึงถึงว่าลุงกมลไม่กล้าตีเพราะพี่ยงยังเหลือครับพี่ยงยังเหลือลูกหนึ่ง
โอ้โชคดีครับ จานแขก
ดู
พี่เดียวแพ้ตรงเออเบตองนะ
ดูต่อครับอุ้ยตายห่าแล้ว ดูต่อครับคะแนนหกศูนย์แล้วครับตอนนี้
เฮ้ยพี่หันมาเห็นมันตีตลอดเลยวะ พี่หันมาเห็นมันตีตลอดเลย เฮ้ยไม่เห็นเองตีบ้างวะ ตีเหรอ
หกศูนย์ครับตอนนี้
ถ้าไม่บวกสองเกมอ่ะ
เข้ามาก็ยังเสียเปรียบลูกนะครับ ลุงกมลจะตีครับ
ไม่สนามลายให้ตีตกได้แล้วจอดแล้วจะตียกไปไหน
ลูกตีโอ้ยตีผิดแล้วครับตอนนี้เสียเปรียบเยอะเลย ลูกนี้ต้องโดนนะครับปั้งโว้โว้โว้จอดเลยพ่อใหญ่
โอ้ โอ้ ไม่เอาวิธีก่อนครับ
ตีจอดเลยครับ
จับลูกผิดแม่นว่าจับจับลูกผิด
ให้ดูบรรยากาศในสนามเปตองตอนนี้
หวานเจี๊ยบเลยจับลูกผิด
ไม่ได้แล้วเสียตอนหลังต้องเอาไว้แล้วเสีย ไม่เสียมั่นใจเหมือนว่าตอนหลังเอา
เนี่ย ทีมที่เข้ารอบก็ตัดกันต่อไปเรื่อยๆ
โอเค ดีได้เยอะ แรงมากเลยลูกแรกแรง
รถได้เมื่อบ้านนี่เดียววะ
ปีหนึ่งเลยอาจารย์
บ่เมื่อเลย อยู่ดีแต่ว่า
อยู่ย้อนหยังย้อนบ่มีเดียวนะค่ารถก็บ่มีอาจารย์
สงกรานต์ก็บ่เมื่อ มันจะจือ
ดูพี่หมี
คักบ่อาจารย์เอ้ย
ดูพี่หมีจะตีลงนี้
ครับผม ไม่รอเล่นเหรอ
ลูกเมียเป็นชะนีหมดแล้วอาจารย์ห้องหาผัวแล้ว
เจ้
ครับ
โอ้ลูกนี้ตี
อย่างนี้หาที่ไหน
หว
แต่เรียกโตนบ่
ได้อะ
าน
ลูกเมียเอ้าลูกเมียอยู่พุ่นติบ่ได้อยู่นำเฮาติ
ครับอยู่บ้าน
เจ้าของอยู่กับไผนี่
ผมก็อยู่น้ำนองอยู่บ้านน้องเนี่ยอาจารย์
ไม่ไปอ่ะ
เขาได้ห้องหาเรายังวะ
จำเป็นนะเนาะ
จังบ่เป็นตาเรียกโตนบ่อาจารย์
ไม่อยากท้องไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับพี่พาไปเที่ยว
จำเป็น จำเป็นจำเป็น
ครับจำเป็นจังซั่นล่ะ
จะตีอีกลูกหนึ่งครับ
เดี๋ยวตรงเนี้ย กลับไปเหรอ
เสมีจะตี
เฮ้ยทันยุสุก ผมไม่หัดไปเลยไปวันหัด
โอ้เข้าอ่ะ
เฮ้ยไปวันศุกร์อ่ะ
เอา
สองเลย
ทำไมอ่ะ
กลายเป็นสองแต้ม
บอกพ่อรับเราไม่ฟื้น เออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยววัน
สองแล้ว
ไม่ต้องกลัวจะพักไม่ฟื้นก่อนไม่ค่อยฟื้นเลย ใช่ไม่ไม่ธรรมชาติ
อ๋อของอาจารย์ เอาลูกชายนี่ของอาจารย์
ดูลุงกมลเขาจะตีรับเยอะนะครับถ้าโดนเขา นั่นไงโอ้โหอย่างนี้ยังตีโดนอีก
ไปหาเขาเด้อ ได้สองอ่ะเด้
อาจารย์อ่ะ แกปล่อยสไตล์ได้สไตล์นั่นเห็นบ่
ขอให้ได้เปลี่ยนไว้ให้มันเด้อ
กี่ปีกี่ปีอาจารย์ก็ปล่อยไป เสียมีเสียมีแล้วปล่อยยังไงก็อย่างนั้นตลอด
บ่ลงหนานิดเดียวบ่ต้องแห้ง
มาตรฐาน คนเรา หน้ามั่งหลังมั่ง
ดูลูกเข้าอะอ๋อ
สาม
สามว่างั้นได้ยินสามว่างั้น
สามแล้วสามแล้วช้าๆหาลูกตัวเองเด้อ เข้ามาทางเหลี่ยมตัวเองเถอะ
กลางนั่นของเสียมี
เล่นลูกเจ้าของนี่ลูกเขาเขาเนี่ย
อ่าดูต่อครับ มาแล้วแวม
เอาสามแต้มนะ
ลูกนี้หลุดเนี่ยเอาสามแต้มว่าสั่นพอยิงกับม่อนวะ
ไม่เป็นไรครับวัดเลยสองสอง
ช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้มาดู อาวุโสเก็บมนุษย์เสียมี
เล่นทั่วไปแต่ว่ามีสามทีมนี่แหละอาวุโสโผล่เข้ามาได้
อาวุโสเก็บรอดมาจากดาวรุ่งวัยรุ่นครับ ก็มีมาดามหญิงกับเซมีนะครับ ยังทะลุขึ้นมาในรอบที่สามครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้เปลี่ยนเริ่มตีเบี้ยว
ตัดสินใจตีครับไม่ตรงครับ ไม่ว่ากันครับ ต้องแก้ตัวใบที่สองครับแต้มยังนำอยู่หกต่อสองครับ ดูใบที่สองทำไงครับ
ตัดสินใจจะตี
มาแล้ว โอ้โหสุดยอดครับ
ผู้ตีจอดครับสลัดดอกเลย
จอดคาเลยครับโอ้โห ถือว่าแก้ตัวใบนี้สวยครับอืม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กันแชร์ครับมาดูอาวุโสโอเคครับ อย่างมนจากขอนแก่นครับ พรุ่งนี้ก็จะไปเล่นที่ข้าวหลามเกมชลบุรีครับ อย่างมนกลับมาจอดแทนที่คืนเลยครับ
โอ้โห จอดเหมือนกัน
อาวุโสโอเคไม่ธรรมดาครับ
จอดเหมือนกัน
วางของเสมีเข้าสู่ใบที่เข้ามาสวย
พี่ยุง
อย่างมนบอกว่าเดินกลับไปต้องกลับมาตีซ้ำเลยครับ ต้องสั่งย้ายด้วยครับลูกนี้ โดนรับหนึ่งจอดรับสองหรือสามไม่ทราบมาดูครับ
โอ้ลอยมาสวยแท้
โอเคครับสองแต้มครับ
ลอยสวยมาก
ถึงใบสุดท้ายยังไม่ขยับปล่อยให้มือวางเข้าสู้ครับเสียสองแต้ม แต่ยังนำหกต่อสองครับ ตรงนี้ใครแพ้กลับบ้านครับ วางเข้าสู้ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนนี้ครับ สุดยอดครับ แต่มันต้องตีสามถึงใบที่สามครับ ในสนามจอดไว้สองใบครับ มาดูใบสุดท้ายครับ
ดูลูกตีลุงกมลเนี่ย แกตั้งใจมากเลย
มันไม่ยอมหลุดครับสามแต้มครับ อาวุโสแค่ครับยังเหลือครับใบครับต่อไปเป็นหน้าที่ของน้อยลั่นทุ่ง
โอ้โหน้อยลั่น
พรุ่งนี้ไปเจอกันอยู่ข้าวหลามเกมชลบุรีครับ โอ้โหข้าวมาแซ่บเลยครับโอ้มา
เปลี่ยนด้วย
ช้าแค่โดนแค่โดนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาแค่โดนรับสาม
สะกิดลูกของน้อยครับ โดนแค่นี้ครับตีรับสามตลอดครับ
ให้ดู มือลองตีนะ
โอ้โหไม่ตรงครับ
โอ้เบี้ยวนะ คุมสองลูกลุงเขาสั่งให้ตี
ไม่ตรงครับ
เอ้า
กลับมาเสียหนึ่งแต้มครับช็อตตัวเองครับอืม
เฮ็ดไปดีมันได้กับมุนเอเล่
โอกาสเสียมีครับอืม ได้เก็บสองแต้มง่ายขึ้นแล้วครับอืม กลับไปช็อตลูกตัวเองครับ ไปว่ากันครับ
เฮ็ดไว้ดีมันได้เก็บเสียงาย
ต้องเก็บสองแต้มแล้วครับ
ไม่เป็น
เข้าสอง จะเป็นแปดนะครับถ้าเข้าได้แปด
ง่ายๆแล้วเต็มที่เพื่อมาเลย
กำลังดีปั้งมันไม่โดนหรอก
เอาดูต่อนะครับคะแนนแปดแล้วเด้อพี่น้องแปดต่อสามหรือซอต่อสองครับ
แล้วอายุขนาดนี้จะเข้าไปปั้งปั้งมันไม่ใช่แล้ว มันต้องนิ่งๆเนี่ยเหมือนเสี่ยหมีเนี่ยมันต้องนิ่งๆก่อน
แม่นแซม
ถึงจะปล่อยได้ไม่งั้นปล่อยไม่โดนหรอกครับ
แปดต่อสองลุงลุงเล่ากันยืนพักหนึ่งแล้วตีโดนทุกลูกเท่าที่สังเกตดูที่ไลน์นะครับเพราะว่า เหมือน เวลาเขาเดินเข้าวงแล้วไปตีเลยเขาก็ตีไม่ถูก
พละกำลังและวัยวุฒิคุณวุฒิ
สมาธิมั้ง จากไอ้หนุ่มขอนแก่น
ดีเขายังไม่มาถ้าฝั่งตรงข้ามมาแล้วเรียบร้อยเลยเสียเยอะเลยเมื่อกี้
พี่เขาจะเข้ามาครับโอ้ ถ้าเข้าดีเข้าดี
อ่าก็หมด ที่หมดเฉย
อ่าดูเสี่ยหมีจะตีลูกนี้
สวัสดีครับผม
อ่าดูนะครับ
ครับผม
โอ้ย จะผิดให้ได้เปตอง
ทีมทีมนี้เอาพรุ่งนี้
มันเป็นอะไรที่มันลำหมดเลยอ่ะ
อยู่ทีมนี้ไหมพรุ่งนี้ นี่ไหม
มันลำหมดเลยอะเสีย
โอ้ยจะฝากผีฝากไข้ได้ไหมเนี่ยตียังไม่จอดสักลูกเลย ตั้งแต่มาถ่ายตีจอดลูกเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไปมีมารไปอ่ะ
สู้ลุงกมลก็ไม่ได้เนี่ย
ไปผจญ
ดีนะถ้ามือเข้าเขาแข็งเนี่ยเสร็จลุงกมลแล้วเนี่ย
ต้องใส่สามเครื่องเลยบ่เนี่ย
สามครับ แบตมันจะหมดมันจะหมุนเนี่ยให้จบทนจบคู่นี้กัน
ตีไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติด
แบ่งไหมผมใช้เครื่องได้ไหมตังค์หมดแล้วเอ้ยไม่โทรศัพท์พังหมดแล้วเนี่ย
จะถ่ายหนุ่มภูทรกันเนี่ยเห็นแต่เทาเทาก็แม่นแม่นเลยครับพี่น้อง
เอฟ ซี เอฟซี
เนี่ย
ไม่รู้จักหรือไงเนี่ย
ถ้าถ้ามือเข้าเขาสมประกอบเขาชนะนะไม่ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เนี่ยมือหนึ่งเลยนะอีสานนะบอก
พิสิทธิ์พิสิทธิ์ยังไม่รู้เพิ่งเพิ่งจะมาสัมผัส
อืมเตรียมมีโอ้ยตี
โอ้ย
ตีจอดโชว์ยายจุ๋มมา
ตีมาเก้าสิบเก้าลูกเพิ่งโดนลูกที่ร้อยเพิ่งเจาะลูกที่ร้อย
พอไงยืนโดนโดนกันเด้อ
โอ้โห
ยืนสมาธิกัน
ตีมาสองร้อยเนาะ
อ่าดูนะครับลุงกมลเข้ามานั่นเห็นบ่เห็นบ่
ตีแล้วมือหลังผมไม่แข็ง
บ่เห็นบ่
ที่เสียห้าพันเลย ตีมือหลังก็ไม่แข็ง
อ่าพี่ยุงก็ตีแม่นนะครับ พี่ยุงก็ตีแม่นนะครับโอ้ยวงหายนั่นเห็นบ่พ่อมาเข่าวงหายเนาะ แม่นแม่น จากแม่นแม่นแล้วตีรุดตี
เข้าบ่อยเข้าอย่างเดียวไม่ได้ตีกัน
นี่มัด โอ้ ลูกทีมสั่งตีรับ สอง เย็นโดนสมาธิเบิ่งเด้อถ้าถ้าแกยืนนิ่งๆแกจะชอบโดนนะพ่อใหญ่นี่ นั่นเห็นบ่ เออ อ้าว
แม่นจัดเลย
ผมผมสังเกตเวลาเขาเข้าวงแล้วเขายืนอยู่สักพักเขาจะโดนไง
น้อยเข้าลูกนี้เนียนๆครับ
อันนี้ยังยังไม่แน่นะครับว่าใครจะชนะถ้าลุงโกมลเย็นเหมือนทุกทุกรอบที่เข้ามาหลังๆนี่
น้อยละเอียดลูกนี้ครับมีสิทธิ์ได้แต้มครับ
มีสิทธิ์ชนะนะครับเพราะว่า ลุงโกมลตีจอดเริ่มตีจอดแล้ว
น้อยขยับมาวางหน้าเป้าสวยครับลูกนี้
นี่วางสวยครับวางสวย
เดี๋ยวนี้ไม่เจ็บไว้ต้องสั่งย้ายก่อนครับอืมพอลูกบังหน้าเป้าครับ
เสี่ยหมีจะตีครับลุง
มาดูครับแต้มยังนำอยู่หกแปดต่อห้าครับ เดี๋ยวนี้ต้องตีครับลูกนี้
เสี่ยหมีจะตีครับลุงเนี่ย
ไปแล้วครับ
ปั้ง
ครับเอาแกตายจอดครับลูกนี้คู่ไว้อยู่ที่เมตรเศษบาท
เสี่ยเสี่ยหมียังตีไปตองไม่จอดนะครับปกติแกจะตีไปตองจอดนิ่งนะ
เดี๋ยวนี้เข้า ตีเลยครับไม่ยอมหลุดครับ ปล่อยให้น้อยละตุกเข้ามาสู้ให้เสียมีให้หมดมือให้ได้
สำหรับอีกเครื่องแบตแบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดนะครับผมไม่รู้ว่าเครื่องจะหมดตอนไหน
หมดมือเสียไปสามแต้มเลยครับ น้อยต้องเบียดให้ได้ครับลูกคุมถือว่าห่างเมสเสจได้
เข้ามาครับ
ต่อมาถึงเป้าอีกครับโอ้โห
เข้าสวย
โอ้โหขี่เป้าเลยครับลูกนี้อืม นี่ครับลูกอันตรายครับมาดูสิมีทำได้ไหม อ่าดูครับคู่นี้อาวุโสโอเคครับ ไปแพ้กลับบ้าน
ดูพี่หมีจะตีลูกนี้
ลูกนี้นรกถามหาครับ มาดูครับเอาครับอืมนิ่งเลยครับวันนี้ มาแล้วถึงไม่ถึงโอ้โหไม่ตายครับอืม
เสียหมีฟัดตั้ง โอ้เชียร์ครับ
ลูกนี้ว่า
เชียร์ครับลูกนี้ไม่ตาย
คัดเป้าครับลูกนี้อืม จำเป็นครับบอลลูกน้อยแสบเลยเข้าไปขี่เป้าครับ อย่างนี้คัดเป้าแต่ลูกนี้ลูกไม่ตายแค่เฉียวครับ ต้องสามใบสุดท้ายครับ แต่เรียนน้ำอยู่แปดต่อห้า
อาดูนะครับเสี่ยหมีจะตี
เจ้าเก่าจะตีครับแต่ลูกคุมเขาเองห่างเหลือเกิน มือวางบอกขอเข้าสู้ครับพอลูกเสียเปรียบพอลูกคุมเม็ดเสร็จได้ ถ้าเสียหมีหลุดลูกนี้มีสิทธิ์โดนทำโทษแล้ว ต้องมือวางต้องขอเข้าเบียดแล้ว มาครับเป่าสู้ลูกนี้สวยครับ
โอ้ยพี่ยงเข้าดีจังเลย
เตะเป้าไปกินเฉยเลยครับ นี่แหละครับ ต้องต้องสั่งย้ายด้วยครับ
ดูลุงกมลจะตี ดูลูกตีลุงกมลนะ ตาย
บางกมลไม่ยอมลูกครับแต่ลูกคุมของเสียหมีที่จอดไว้ห่างกลับเป็นตัวที่ได้แต้ม ไปคอนลูกของน้อยลั่นทุ่งออกไปครับ ลูกตัวเองคุมห่างครับโอ้โห อยากจะได้เปรียบกลับมาเสียเปรียบหนึ่งใบครับ มาลมน้อยต้องเข้าไหมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ดูครับน้อยต้องละเอียดครับลูกนี้ สวยครับทางนี้ครับลูกนี้ แต่ตรงนี้ถือว่าคุมดีเสียหมีจะตีไปตีครับ มาดูครับต้องถามก่อนว่าจะตีไม่ตีแต่มือวางบอกขอเข้าสู้ถือว่าห่างครับลูกนี้ มือวางของเสียหมีเข้าสู้ง่ายๆครับถึงเป้าอีกครับอืม
พี่ยงก็เปลี่ยนก็ยังอยู่ในเกมนะ ดูลุงกมลตีครับลูก
ต้องตีให้ด้วยครับจะได้แต้ม ยังเหลือสองใบในมือครับแต่ละทีมแต่ลูกตั้งเป็นของเสียหมี มันต้องตีจอดให้ได้ครับ
ดูลูกตี อืม
ออกจากซ้ายก่อนครับ
โอ้โห
ตัดแต้มตัดเกมไปครับ
ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งแน่นนะพ่อพ่อใหญ่อันนี้ตีถูกทุกเม็ดเลยครับตอนนี้
มาเดี๋ยวระวังเมื่อกี้เข้าได้โดนตีออกครับ
คอยบอกว่า
ไปสุดท้ายตัวเองเข้ามาสวยครับลูกนี้อืม
พี่ยงเข้ามาแต่ว่าจะเสียเปรียบลูกนะ
ยังเหลือใบสุดท้ายระหว่างอาจารย์มนกับเสี่ยหมี ลูกตั้งเป็นของเสี่ยหมี
ครับ
มนตีเพื่อจอดครับ
สวัสดีครับ ผู้สาวคนสวย อันนี้หนึ่งเพื่อหนึ่งเท่านั้นนะ
โอ้โหไม่ตรงครับโอ้โห
โอ้มาผิดลูกนี้
ลูกสุดท้ายครับ
ได้ยินได้ยินเจมเจมครับ
โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ถ้าจอดก็เป็นเรื่องครับถ้าไม่จอดเสียหมีตีจอดลูกนี้เกมครับ
พี่ยงพี่ยง เอาดูนะครับได้ยินเจมเจมคือ
ถ้าตีจอดเกมครับ
ตีเจม
มาดูครับ
เพราะว่าลูกในสนามทั้งหมดเลย
เสียหมีจะปิดจ็อบได้ไหม
ลุงกมลมาผิดลูกสุดท้ายลูกสำคัญพอดี ถ้าตีถูกจอดเกมเหมือนกัน
มาครับถึงไม่ถึงโอ้โหไม่เลยครับเสี่ยหมีไม่ยอมเก็บไว้ครับ
ว้า ว แต้มเท่าไหร่พี่โยงเจม
เป็นเสี่ยหมีจอดคาเก้มคาเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ
โอ ย เนาะ เป็นนั้นว่าทีม
เป็นว่าทีมของเสี่ยหมีเข้าไปเล่นรอบที่สี่ครับ
เสี่ยหมีหนึ่งชนะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์โอ้โหสุดยอดครับอาวุโสโอเค
มันจะหมด ผมก็ขอให้มันจบเกมจะได้หมด
ขอบคุณทุกท่านครับ
นะฮะ แบตเตอรี่หมดพี่แจง <laughs> เพราะเพราะลุงลุงกมลนะตีลูกสุดท้ายไม่ยอมจอด